สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้มานำเสนอเด่นล่างนะครับ เด่นล่างสามตัวมา สองตัวนะครับ เด่นล่าง สามตัวมาตัว บางครั้งบางงวดก็มาสองตัวนะครับ บางงวดก็มาตัวเดียว แต่มาสะดุดสองงวดติดเลยครับนี่ฮะ งวดเก้าเก้าสี่นี่ออกแปดสี่ไม่มานะครับ และก็งวด สามศูนย์สาม ออกเจ็ดศูนย์นะครับ ให้เก้าตัวเดียวนะครับ ไม่มานะครับ ไม่เข้า แล้วก็งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสามนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างคือหนึ่งเก้านะครับ เซียนเลขเด็ดให้ไว้ที่ห้าเก้าหกนะครับ มาเก้าที่หลักหน่วยนะครับ มาเก้าที่หลักหน่วยครับผม มาดูงวดนี้เลยครับสามสูตรชนกันนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่ครับ ชนกันที่หนึ่งห้าสองนะครับ ชนกันที่หนึ่งห้าสองนะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ หนึ่งห้าสองนะครับ สามตัวมาสองตัวหรือหนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเดินมาตามนัดหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้เซียนเลขเด็ด ได้นำเสนอข้อมูล ดีๆข้อมูลแม่นๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารก่อนเพื่อนก่อนใครนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างสามสูตรชนกันที่หนึ่งห้าสองนะครับงวดนี้ น่าลุ้นมากๆครับ หนึ่งห้าสองนะครับงวดนี้นะครับสิบหน่วยล่างนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สามร้อยแปดสิบคนครับที่ติดตามช่องเซียนเลขเด็ดณเวลานี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ หวังว่าเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ก็คงจะมี เพื่อนๆกดติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับ เซียนเลขเด็ดก็จะพยายามนำเสนอข้อมูล แม่นๆนะครับสำหรับแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่ฮะ หนึ่งห้าสองนะครับ สามตัวมาสองตัวหรือหนึ่งตัวนะครับสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เด่นล่างนะครับเด่นล่าง สามสูตรชนกันนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ